สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อน หัวอาหารทุกคน เจ๊เพิ่นไปเอาหัวอาหารมา บ่าวขวัญก็เอาลงทุกคน หาจักลูก
50
50 บ่ ฮอดบ่ เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ เอาลงผู้เดียว เอ้า ผิดแล้ว <laughs> ผิดสี เพราะว่าหัวอาหารคนละอย่างทุกคน อันนั้นหัวอาหารงัวสาว อันนี้หัวอาหารงัวรีด งัวนม งัวที่รีดนมแล้วหั้นแหละ ฮะ
แม่แหละเมื่อย
ยังบ่เมื่อย
บ่ มาแรกเฮาก็กินงานได้อยู่นะ มากินนัก มันก็แค่นี้
บ่เมื่อยสิ เฮ็ดบ่เมื่อย <laughs> สีเขียวได้สะทางหน้าบ่ สีอันนี้หลายกว่าหมู่บ่ อิหยังก็ CP จักอิหยังก็เลขมันหั้นนะ โอ้ย ใช้แนวปวดเบิ่งเลขมัน
005
เออ แม่นบ่ 005 อันนี้ก็เก้า อาหารโครุ่น 970 ตัวนี้ 972 บ่
งัวน้อย
ของงัวน้อย 972 งัวน้อยก็บ่แม่นงัวน้อยอีหลีอีหลอเลยทุกคน งัวน้อยอีหลีอีหลอก็ตัวนี้ทุกคนนี่ 9973 งัวน้อยแบบ งัวน้อยรุ่น จักสิว่ารุ่นหยัง งัวน้อยส่ำปีหนึ่งหั้นแหละเนาะ 9972 งัวน้อยอันน้อยแฮงก็ 973 อันนี้งัวรีดนี่ 0055 ก็แค่เขียนลงอันไหนวะ 23 วะ 0055 23
เนี่ยก็
ยังลุงเมือบ่ วันนี้บ่าวขวัญงานเจองานหนัก 11 โมงแล้วสิเข้าเที่ยงนะคะ ก็กินข้าวเช้าแล้วทุกคน แล้วอันนี้ก็ไปพักผ่อนแหละ เพื่อแล้วอันนี้ก็ประมาณ 12 มื้อนี้มีขี้มันมาบ่ ฮะ
ได้ในผลงาน
มื้อนี้มีขี้มันบ่ มื้อนี้มีขี้มันบ่ เออ อาหารงัวน้อยก็มาอีกได้สองถุง เดี๋ยวน้องมวยถ่ายคลิปแล้วจังสิแบกซอยทุกคน จักสิไหวหรือบ่ <laughs> สิไหวหรือบ่
มันมีปูไว้ก่อน
ถุงขยะบ่ บ่ปูกะย่างปะไว้นั่นแล้ว ป้า มันมีช่องว่างบ่อนเขาไปตักหัวอาหารส่ง หัวอาหารก็คือมีสี่อย่างทุกคน หนึ่งอย่าง สองอย่าง สามอย่าง สี่อย่าง ห้าอย่าง ห้าอย่าง ทั้งอาหารงัวน้อย กับอาหารงัวปานกลาง อาหารงัวสาว แล้วก็อาหารงัวนม งัวนมนี่สิมีสองอย่าง สองสี สีเขียวนี่กับสีอันนี้ทุกคนนี่ สีเหลือง สีส้ม โอ้ย พอแล้วเฮ้ยเอ้ย มันหมดแล้ว สีนำเจ้าน่ะหมดแต่ส่ำนั้นแล้ว <laughs> เสียเมื่อยซื่อๆ มันบ่หลายสีนี่นะ เพราะว่ามันกินแค่ถุงเดียวเอง มันมื้อนั้นสองถุง เช้าถุงแลงถุง สอง สี่ หก แปด 10 10 มื้อ ตัวหลายสุดนี่มันของงัวนมนั่นแหละ น้องมวยมานี่ก็พอดีคือได้ครึ่งเดือนแล้วบ่เนาะ ได้ครึ่งเดือนแล้วแหละทุกคนเลย อันนี้ก็สิเป็นล้อเตรียมอาหารนั่นแหละทุกคน ถอกหัวอาหารใส่นี่แล้วก็ตักใส่ราง ช่วงนี้ก็ขี้มันหรือว่ากาบรางยังเข้ามาส่งบ่ได้ทุกคน ก็สิง่ายแน่เนาะกับการยายอาหารให้งัว เพราะว่ามันมีแต่หัวอาหารเด้ ตักใส่ตักใส่ แต่เก่านั้น แต่น้องมวยกับบ่าวขวัญมาแรกๆนะ สิมีขี้มัน แล้วก็ข้าวโพด หัวอาหาร ฝนมาอีกแล้วทุกคนเอ้ย บ่ว่าสิฟ้าแจ้งหรือฟ้ามืด ฝนก็มาได้ตลอดทุกยามทุกคน หลังจากรีดนมแล้วก็บ่มีหยังเนาะ ถ้าว่าหัวอาหารมาแนวนี้ก็คือได้ขนหัวอาหารนั่นแหละทุกคน แต่ถ้าบ่มีหยังก็พักผ่อนเนาะ ถ้าพักผ่อนก็ประมาณ 2 ชั่วโมงแหละทุกคน ก็ลงงานเนาะ มาพักผ่อน2 ชั่วโมงแล้วก็ลงงานทุกคน ต้องเตรียมอาหารรีดนม โอ้ ฝนตก มื้อเช้านี่ตกแฮงจนน้ำไหลเข้ามาอยู่กับซองรีดพี่ พากันผ่ารีดเอาว่าซั่น ย้านน้ำมันถืกหัวรีด เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งผักบุ้งพี่น้อง ผักบุ้งขาม ผักบุ้งข้างๆ ฟาร์ม ยอดแบบงามคักทุกคนเลย เป็นตาเก็บไปผัด บ่าวขวัญน่ะเก็บไปกินกับลวกมาม่า โอ้ มันงาม ขี้งัวถืกเด้นะทุกคน ป๊าดโธ่ โอ้ โอ้ อึ่งกะฮ้องยามกลางเว็นทุกคนเอ้ย ฮ้องโอดเอดโอดเอดอยู่ อันนั้นก็สิเป็นกล้วยทุกคน ข้างๆ ฟาร์มสิมีกล้วยกับต้นมะขามหวาน แต่ว่ามะขามหวานบ่ทันได้หมากนะทุกคน มันหากะดอก แล้วก็มีหมากม่วงพู้นแหละทุกคน พู้นต้นหมากม่วง หมากดกคักทุกคน ไปไกลๆ แฮงมีแต่หมากบักใหญ่ น้องหมวยน่ะกินคู่มื้อ กินแต่หมากม่วงนี่ก็คักทุกคน เพราะมันเป็นหมากม่วงมัน สังเกตเบิ่งทุกคน ยอดมุกๆ งามๆ พู้น สิเฮ็ดแนวใดกินเด้เนาะ โอ้ ลำอ่อนๆ เลยทุกคนนี่นะ พุ่มต้นนี้ก็สิเป็นพุ่มต้นผักตำลึงทุกคนเด้นี่ เต็มอยู่ แต่ว่าไปเอาบ่ได้ เพราะว่ามันมีแต่หญ้าแล้วก็ขี้งัวหั้นแหละเนาะทุกคน ย้านมันล้ม โอ้ ภูเขาลูกทางพู้น พู้นทุกคน จนหมอกมาที่ ห้วย งัวสิบ่แห่นบ่
ฮะ
เอาขึ้นสูงแท้ งัวสิบ่แห่นติ
แห่นบ่
บ้า อย่าว่านะ มันแห่น บ่ไหว เอาเลี้ยงกันไว้ในหลุมเดี๋ยว สั้นไว้ในหลุมนี่
หือ
สั้นไว้ในหลุมนี่ งัวมันแหนแน่นอน แต่ว่ามันสิบ่แหน
บ่เห็นแล้วตัวนี้เนาะ
งัวธงสีเขียวน่ะหลายอยู่ซะ
หลายบ่
ธงสีเขียวน่ะหลายอยู่ ข้อยถามเจ้า ธงสีส้มนี่ยังว่ามันกินตัวละสองตัก มันก็สิเอาหลายแน่
เบิ่ง เอาไป
เด้นี่
ง่ายแล้วนี่ไปให้เขาด้วย ไปกัน
เสียงอึ่งอะ <laughs> กลางเว็นนี่ก็อึ่งฮ้องทุกคนเอ้ย น้องหมวยก็บ่เคยเห็นเนาะ กลางเว็นอึ่งฮ้อง อยู่บ้านมีแต่ ถ้าว่าฝนตกก็ คันตกบ่แฮงก็บ่ได้ยินเสียงอึ่งทุกคน อยู่ทางประเทศลาวเฮา บ้าน อันนี้ยังฝนตกแต่เมื่อคืนนี่ ฮ้องตั้งแต่เมื่อคืนนี่ยันถึงตอนนี้ทุกคน <laughs> สิเข้าเที่ยงเลย อึ่งยังฮ้องอึ่งอ่างอึ่งอ่าง
เอาเนาะ
เหลือถุงเดียวบ่ สองถุง อยู่พู้นก็ยังติ อยู่พู้นก็เอาไปเมื่อกี้นี่ มื้อเช้านี่นะ เป็นตาแพงอีหลีทุกคน ถุงอาหารงัวน้อยน้องหมวยนั่นมันหมดแล้วก็เก็บไว้ ซักไว้ เอาไว้เมือใช้อยู่บ้าน มันเป็นแบบหิ้วเด้ ถุงหนาเด้นี่ กันน้ำอีกพร้อม แล้วทุกคน น้องหมวยสิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อ สิไปซอยบ่าวขวัญเพิ่นแบกหัวอาหารกันทุกคน เอาโยกสิล้อเอาเนาะ เฮาแบกบ่ได้อะ พ้อกันคลิปหน้า